ปุ๊บปุ๊บอ๋อแล้ว ทำให้เป็นแบนแบบนี้
เสร็จน้ำมันปุ๊บนี่น้ำมันมันก็จะไหลลงเตาต่อ โอ้
ไอเดียดีมาก
แล้วนี่ นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นกล้วยทอดอีกแล้วสดได้
ยืนใน
นี่ครับ อันนี้ how much
មួយហ៎មួយ1500
หนึ่งน่าจะประมาณ
เดิน
หนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามก่อน
ใครจะกินใครจะกิน เอาอันนึงเอาอันนึง
ลองชิมดูก็ได้
เอาอันนึงอะใช่อยู่แต่กี่บาทไงถามราคา
โซสดาย
ចា
เท่าไหร่
เท่าไหร่โอ้
1500 មួយ1500
1,500
ចាចា
มัวพรำ อะไรนะหนึ่งปีอะไรนะ
1,500นี่
เดี๋ยวเอาโชว์ท่านี้หน่อยโชว์หน่อย
นะครับ
ราคา
อ้าว
1,500 นะครับ
ไม่เขาโชว์ให้ดูเขาโชว์ให้ดูอ๋อ
1,500 เขาโชว์ให้ดู
ตัวนี้คือ
ก็ประมาณชิ้นละประมาณ
ชิ้นละประมาณเท่าไหร่
8 บาท8 บาท กับ
นี่นะ
12 บาท
ประมาณ12 บาทเนาะ นะครับ
<laughs> ประมาณ12 บาท โอเคขอบคุณครับ
เขาจะทอด
ขอบคุณ
แกจะทอดไหมอ่ะแต่เราอยากเห็น
นี่ จะทอดอีกไหม
ស្ដាប់
<laughs>
เอาจุ่มๆแล้วก็ลง
ไหมเอาป้าหันมาหันได้
จะทอดอีกไหมครับ
มาแล้วต้องลองนะคะ จะกรอบนะทุกคน
บ้อง
តិចទៀត
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะทอด
แป๊บนึงเขาจะทอดใหม่ อันนี้ก็ทอดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
คุณก็ดีค่ะโอ้อร่อยพี่
เป็นไง อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยค่ะอืม
ตัวที่ยาวๆนี่คืออยากรู้ว่ามันมีกี่ลูกครับตัวนี้
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ใช่
แล้วเขาทำยังไงให้มันยาวๆได้
นี่ไงก็เดี๋ยวเขาก็จะทุบให้มันยาวขึ้น
ทุบให้ยาวนะเดี๋ยวให้ดู
นี่แล้วก็อันนี้ขายดีมาก
แต่ว่าอีกคนนึงเขาจะทอดใหม่นะครับ โอ้นี่ดู คือทอดที่ไม่ทันนะครับ
นี่เขาจะทำให้ดู โชว์
โชว์ไหมโชว์ไหมโชว์อันนึง
<laughs>
เดี๋ยวเรากำลังสื่อสารกับเขาอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์แปลมาแล้วมาแล้ว
นี่
ทำแล้ว เขาทำแบบนี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บอ๋อแล้ว ทำให้เป็นแบนๆแบบนี้นะครับ
นี่ลูกค้ามาอีกแล้ว
เป็นแป้ง อ๋อเขาจะใส่เป็นน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพืชป่ะครับพี่
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะ
ใช่ นี่ให้ดูน้ำมันเขาใสมาก
แสดงว่าตัวนี้คือเป็นอาหารยอดนิยมของเขาเลยเนาะขายดีนะเห็นมีหลายเจ้านะครับ
นี่นะครับขายดีมากๆ อ๋อนี่เป็นมัน
เดี๋ยวเรามาเก็บตกให้ดูบรรยากาศยาวๆนะวิธีทำวิธี
นะครับเป็นมันทอด
การทอดนะครับ
นี่นะ
ผมก็ชิมบรรเลงไปนะ
ที่ประเทศกัมพูชานะครับตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสแก
ก็ประมาณ12 บาท
นได้นะครับ ให้ดูแป้ง
กรอบอร่อยเนาะ
โอเคนะครับก็บรรยากาศนะครับผมเราเพิ่งเดินทางมาถึงที่กรุงพนมเปญนะครับประเทศกัมพูชานะครับก็ฝาก ด้วยนะครับผมสำหรับกินก็มากันหลาย ช่องนะครับมากับ PA puklak channel ด้วยแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว ของกินอร่อยนะครับกำลังจะกินนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวหลบรถได้ <laughs> รถมาเยอะ <laughs> นี่เดี๋ยวจะขอดูตอนเขาทอดเขาลงทอดหน่อยนะครับ
มา
โอ้ขายดีมากจะหมดแล้ว
ขายดีมาก
พิกัดนะอยู่ที่ตลาดเช้าโอรไซนะครับ ตลาดนี้อยู่ตรงข้ามกับตลาดนะอยู่ซอยตรงข้ามกับตลาดโอรไซ นะครับพนมเปญนะครับประเทศกัมพูชา
หมดแล้วนะคะพี่
หมดแล้วอ่ะดูโอ้โหหมดของจริง
อุ้ยอร่อย เหลือได้ถุงเหลือได้ถุง
อร่อย พี่มาครั้งแรกพี่กินแล้วพี่ติดใจ
อร่อยพี่
ตัวเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นขนมปังหน้ากุ้งอันนี้ก็อร่อย อ๋อนี่อันนี้เขาก็จะทุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มแล้วก็จะเอาลงไปทอด นี่นะทุกคนแล้วให้ดูนะ อันเนี้ย ผมชอบมากเลยอันนี้เขาชุบแป้งใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขาลงไปทอดทอดเสร็จปุ๊บเขาเอามาเสด็จน้ำมันตรงนี้ใช่ไหมเสร็จน้ำมันปุ๊บนี่น้ำมันมันก็จะไหลลงเตาต่อ โอ
ไอเดี้ยดีมาก
good idea good idea <laughs>
กินหมดแล้วอร่อย
อ๋อนี่ก่อนทุบเขาก็ต้องไปชุบน้ำมันก่อนเนาะหน่อยนึงแต่นิดนึง
แต่นิดนึงไม่ให้มันติด
อันนี้คลิปตลาดวายนี้เราก็ดูกันไปยาวๆตรงนี้กันจะเห็นอยากเห็นเขาทอด
คือขนาดเขาวางเอาไปชุบแป้งก็ยังเป็นระเบียบ
ดีนะ บาท
สะอาด
น้ำมันใส่พริกเลย
นี่เต็มแล้วเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาลงเตา
ดูไหมครับ
เอายังเหรอ
เราก็จะซุป speak ไทย
You can speak Thai ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไทยได้
เจ๊ไทยเจ๊ไทย
ក៏មិនចេះមកអត់ចេះទេ
ไม่ได้เลย
No.
no
No
แต่ขายให้กันได้อยู่
អត់បានមកភ្លើងគេចេះឡើយ ទៅដល់ ចេះឥឡូវអ្នកមើលច្រើនពេកអ្នកលក់ភ្លេចបើកភ្លើងបាត់
นี่ นี่แต่ชอบอันนี้มากเลยนี่นะครับแบบ ให้ดูนะเขากรองน้ำมันตรงนี้ลงมาปุ๊บเสด็จน้ำมันแล้วก็น้ำมันมันจะลงมาที่เตาต่อนะครับ
មិនក្តៅបាត់
เอาย่าง
កូនខ្ញុំនិយាយថៃទៅនិយាយខ្មែរ
យ៉ាងរៀនទេក៏រៀន
តែក្មេងថាតែរៀនពុកម៉ែវាមកអត់ចេះទេ
ចា
ថាតែអវ៉ាន់នៅទីផ្សារអត់ ចេះឲ្យ កូន និយាយឲ្យកូននិយាយឲ្យទេ
ก็เดินมาแล้ว ถ่าย
ហើយម៉ែ ម៉ែ ទៅលេងតែពេញថាម៉ែគេមានលុយហ៎
เดี๋ยวทำคลิป ตอนที่เราจะมาโปเราจะพูดทำไมฝาก ในคลิป
อันนี้คือรอ
ខ្ញុំក្តៅសិនភ្លេចបើកភ្លើង
ให้มันร้อนก่อนเนาะ
รู้คุยกันรู้เรื่องแล้ว
<laughs> คุยกันรู้เรื่อง
รู้เรื่องอ่ะ
เขาบอกว่าให้ร้อนน้ำมันร้อนก่อนเพิ่งจุดเตา
ក្តៅសិន
นะ
เออ
เพิ่งสุมเพลิง
វាអត់ក្តៅ
วางเพลิง
ដាក់ទៅនេះ
แป๊บนึง
อ๋อนี่ไง
นี่แล้วก็ลองน้ำมัน
និយាយពីអត់ក្តៅដល់ដាក់ទៅពុះបានវា ក្តៅ
เช็คเช็ค
นะครับ
รับมา
ถ้าไฟนี้ไม่แน่ใจนะที่ภาษากัมพูชาเขาเรียกเพลิง
อ๋อเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่
โซสดาย คำเดียวรู้เรื่อง อะไร
ออกมาแล้วนี่
ខ្ញុំចង់មើលតែវាគាត់ឯងវាចង់កើតដូចកអានថ្ងៃហូបលក់ក៏ប្រវាក់ក៏វាមានកន្លែងឲ្យយើងទៅលោបាច់លោទិញលោ
ចាចិត្តការគេមែន
ខែតគ្នារហូតដែរ
អូខ្ញុំមកចាប់ ខែ12ទៅអូច្រើនណាស់ ទៅ
ហ្នឹង បងទីការខែណាប៉ុន្តែខាងបងប្រុសគាត់ទៅពីបងទាំងពីរខុសគ្នាមួយខែក៏ពី2តែអាកូនហ្នឹងមក
เป็นกล้วยทอดนะครับผมที่ประเทศกัมพูชานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับ
ខែ 11 ដល់ពេលអា កូនបង មួយទៀត ការ ខែ1
ร้านนี้จะขายอยู่ในตลาดนะครับทุกคน 15,000 นะต่อชิ้น
15,000ต่อชิ้น
ครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ12 บาท
ใช่
นะครับ
ประมาณนี้ ร้านนี้จะอยู่ที่ 12 บาท
12 บาทนะครับ
นะครับ เพราะคราวที่แล้วพี่มาเจอ 20 บาท
เอาทีแล้วมาเจอ20 บาทแสดงว่าลดลงมา8
ใช่
บาท
2,000ใช่ใช่
โอ้โห
มันไม่ถึง 20 บาทเดียวมัน2,000เรียว
ครับ
2,000เรียวก็ เราตีเลขกลมๆจริงๆมันประมาณ 16 บาท แต่ว่า
ไม่แน่ใจว่าเขา กำลังจะ เพิ่งมาตั้งร้านหรือว่ากำลังจะเก็บร้านกำลังจะกลับ
กำลังจะกลับ ดูแป้งเนี่ยจะหมดแล้ว
โอ้ โหแสดงว่าขายดีมากนะพี่
ใช่
นี่เรามาเจอนะครับพอดีเลยนะแม่ค้าเขากำลังเตรียม ทอดนะครับกระทะนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกระทะสุดท้ายหรือเปล่า
กล้วยหมดแล้ว
มีไหมฮะ
ហ៎មានយើងហើយទិញរួចទេតាទិញអស់ហើយ ទិញមួយពីរ អស់ហើយ
โอเคก็เดี๋ยวอันนี้ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิป
បើវាមក ថតរបស់ យើងហើយវាយកទៅឡាយអញ្ចឹងណា
จะยาวเกินไปเนาะ
เขาน่าจะมีเป็นกล้วยทอดแล้วก็มันทอดด้วยนะครับอย่างที่เห็นได้เลยนะน่าจะเป็นมันนะครับ ทอดได้น่ากินนะครับทุกคน ดูน้ำมันใส่กิ๊กเลยนะครับ นี่นะฮะเขาน่าจะใกล้จะเก็บร้านแล้วนะฮะที่เห็นตรงนี้คือไม่มีโชว์หน้าร้านแล้วนะครับตอนนี้
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ป้าขอบคุณครับ <laughs> นะ มาเที่ยวอย่าลืมแวะมากินนะ อร่อยมากร้านนี้นะครับ ไปต่อเดี๋ยวเดินไปข้างหน้า อ้าวหันมาอีกทีเขาเก็บตลาดหมดแล้ว
เดี๋ยวผมตามไปเพื่อนสอง
นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาเดินดูตอนเช้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการชมก็ติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ